หมูน้อยบ้านแพง Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญเนาะค่ะ อยู่วัดป่าแสงอรุณ อยู่บ้านเลิงเปื่อยแอวมองค่ะ ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้ยินข่าวมาว่าเพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่ค่ะ แล้วก็มีโรงทาน มีหมอลำก่อนพร้อมค่ะ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
ดูโรคมันไม่หายนะคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองทานสมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อน
มาฮอดละเด้อค่ะ พี่น้องวัดป่าแสงอรุณค่ะ พี่น้องมางานหลายหลายค่ะพุ่นนะ
เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ และร่างกายที่แข็งแรงค่ะเอาโรคร้ายมาทิ้งไว้ที่ตรงนี้นำสุขภาพที่ดีกลับไปฝากลูกหลานที่บ้านกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะ ร้านขายยาหมอง
ปวดตรงไหน ขัดตรงไหน ยอกตรงไหน ชาตรงไหน เชิญแวะมาทานสมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อน เราให้ท่านทานได้ฟรีๆทาแล้วดีจริงๆเห็นผลแน่นอนค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้าง เป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะเป็นร้านขายสินค้าค่ะ
บางคนเป็นมือชา เท้าชา เส้นเลือดอุดตัน ไขมันเยอะ เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก ทำให้ชาตามมือ ตามเท้า บางคนชาจนหยิกไม่เจ็บ แขนขาหมดความรู้สึก จับสิ่งของ ของก็หลุดจากมือโดยไม่รู้ตัว โรคเหน็บชาถ้าเป็นแล้วอย่าปล่อยให้นานจนเกินไป
มีวัตถุมงคลพร้อมค่ะเพียบเลยมีร้านขาย
ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เสื้อผ้า
การไม่ดีกว่าแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ไหว โรคพวกนี้จะเป็นไปทีละน้อย พอนานไปจะรักษายากมาก กำลังชา ทาแล้วจะมีความรู้สึกดีขึ้น ปวดหลัง ปวดขา ปวดหัวเข่า ทาแล้วจะเย็นสบาย ปวดต้นคอ เจ็บสันหลัง กระดูกทับเส้น เส้นทับกระดูก ปวดตามข้อแขน ข้อขา ข้อมือ ข้อเท้า เชิญแวะเข้ามาทานสมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อนทาแล้วดีจริงๆ
อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกเลยค่ะ
เห็นผลภายในห้านาทีนะคะ
เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปทางในค่ะนี่เป็นงานนี่ยังค่ะพ่อ
อ๋อสวัสดีครับมื้อนี้เป็นงานหลวงปู่เป็นลงอุโบสถครับ เป็นงานอุโบสถของหลวงปู่
อ๋อ ค่ะ
จัดงานทุกปี ครับ
แล้วก็อีหยังก็เพิ่นเว้าวันที่ห้าไหมพ่อ
วันที่หาเป็นงานวันฉลองสิหรือเป็นงาน
งานฉลองจ้า
เอองานฉลองเจดีย์เพิ่นน่ะ
อ๋อ โอ้ค่ะ
อ่า
พ่อก็ฝากพี่น้องเชิญชวนเพิ่นมาเฮ็ด
อ่าเชิญชวนพี่น้อง อ่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่วัดป่าแสงอรุณวันที่ห้า
ค่ะ
ฉลองเจดีย์ของหลวงปู่ครับผม
อ่า ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะ
ครับผม
ผู้พยาต้นที่บ้าน
โรงทานขายดีป่ะจ้า
ขายดีค่ะ
เออ
ขายดีขายเกลี้ยง
เดี๋ยวขอออก YouTube เลยนะคะ <laughs>
ให้ไต่ลำ
เดี๋ยวบ่ยาย
พวกโจรมารก็สิได้รับรู้ในวงเอาเท่าใหญ่ องค์เมตไตรสิมาหักต่อไปให้หนาให้พระกันท่านสร้างทำบุญเด้อไม่ใหญ่ให้ตั้งใจก่อสร้างทำบุญไว้
เบิ่งบรรยากาศในงานเด้อค่ะพี่น้อง
อย่าสิไล โอ้ยฝรั่งก็ฟ้อนงามเนาะ อีแม่เอ๋ยอินสิท่อนคนไว้สามหงโพสีไผผู้มีบุญหลายจังเสียนนอป่าอดไปถึงปีหน้าปีสิมากระแทงกิวปะซิวไหลสวดแก่หนีไปสนอยู่ลืมกินเขียนนิโมตาปินถึงขี้ข้องูหนูมาจากกิน แมว ไหลซึกไว้หามามาจากสนสร้างขังวงฝากกะลันได้ยินจักกะจะนอนเดือนนายก่อนฤดูคนสิเกิดเป็นหมู่คนมาอยู่เป็นสุขตกว่ากาลิยุคถูกแห่งเวิ้นขมาไกเกิดเป็นไฟลำไอปัตตพีพื้นแผ่น
มาไก่ตัวนี้เนาะแม่เนาะมาหลายคนบ่ค่ะแม่
จ้า มาหลายอยู่จ้ามาสองรถสามรถ
โอ้ จ้า มาเอาบุญเอาทานเนาะแม่เนาะ
จ้า มาบุญทานจ้า
จ้า ค่ะแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะแม่
จ้าจ้า
จ้า
เช่นกันเด้อ
ค่ะ
ก็ได้ แต่ว่าบ่คิดยากปานใดดอก คิดยากกับโควิดก็คิดยาก แต่ว่าบ่คิดยากปานใด
อันนี้เป็นโรงทานผัดหมี่กับส้มตำ
โรคไข้ข้อนี่ว่าผีดาบลิงเนี่ยก็คิดยาก แต่ว่าบ่คิดยากปานใดคิดยากปานใดปฏิปยายคิดยากปานขนาด บอนความยากสิมาถึงเฮาเอ้ยบอนสิทำไรขันแก่จะมาเข้ามาไกลคิดยากอย่างว่าติไม่ใหญ่คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข่ ไผสิมามีสีเพราะเกิดแก่เจ็บตายนั่นเพิ่นว่า มันมีเป็นผู้ใดต้องเผาเห็นใครใครก็ต้องเผาเสียวไปก็บ่ฟังเหี่ยวเยี่ยมแดงกลางเต็มเต็มสาวละเอ้
อันนี้คือบรรยากาศอยู่ใน
เห็นใครเห็นก็สวยว่างาม
วัดนะคะ
ผู้บ่าวเห็นก็สวยว่างามอยากถูกส่งลงแก้ม จากหน่อยอีไฟแรงนั้นเนื้อสิแบบคนเปรี้ยวไปเนื้อกะสิหิว หนังเจ้ากะสิยำตังสิบองอมผมเจ้าสิงอนปากกะสิลำแก้วสิงอนฟันหลุดตัวน้องวันสวยๆไข่ไอไข่ยืดถือป่วยหอดวางหันละไม่ยาย หอดวางหันละไม่ยาย หอดวางเฮาสิมวยหนีเข้าไปป่าชาเป็นหน้าบ่กินน้ำสร้างทลายแม่น้องหอดวางหันตกวางกำลังหันสิพันแปรคนแห่งยาเท่าเอ้ย อีแม่เอ้ยของแนวไหนเจ้าสิทิมไปเบิดทิมความหักทิมความเพ่งไปละหานี่สิหันหน้าก็ต่อกรรมให้ผู้ทำกรรมดีก็สิได้ไปสู่สุคติเด็ก ไผบ่ทำบ่ดีก็สิไปทนทุกข์เวทนาทางไต คิดยากอย่างว่าที่ไม่ใหญ่คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข้ความตายสิมาจนบ่เขาเข้าตาจนความทุกข์มา เลียนย่อขอไว้ก็บ่ฟังอีเมลเอ้ย เขามาสำนีเพิ่นว่าให้รีบตั้งใจต่อกะทำบุญได้ไม่ยายรักษาศีลกินทานคู่สวนอย่ามีเว้นการทำบุญอย่ารอคืนอย่ารอวันอย่าถัดไปปีหน้าปีสิมาปีใหม่ความเกิดแก่เจ็บตายมันบ่รอเฮาไปท่านมือใดก็จ่อขอไว้มันบ่คืนอีแม่เอ้ยที่ระวังลูกใส่เจ้าบ่มีคิดตื่นตื่นคือพื้นเขาลำเขาบ่คิดยากน้ำบอลสิหนีไกลกันนี่ห่างเหินไปพ้นกรรมที่ระวังน้ำคิดยากน้ำทำบุญสร้างสิพาไปโลกใหม่บอนจังสี่พากันตั้งใจฟังเด้อพี่น้องมาฟังแล้วให้ยินตองคนเท่านี้ครับแม่นไผไผก็ต้องมีพันผ่าข่วงหักเป็นไทยส่วนงัวควายแม่นว่าเอาไปได้ซื้อว่าเรื่องสั่งสางหลังดีๆแอบไม่ไม่ไม่ยา เมื่อเอาตายเอาไปนำบ่ได้มันไปแท้ตั้งแต่โตคิดตัวยากพี่น้องผัวหักหักเบี้ยแพง เขาเอาไปน้ำเฮาเขามันกลัวเองซ้ำเลี้ยวสิไปน้ำเฮานั้นมีแต่บุญพาสางสิพาไปเป็นหมู่ตายปับอย่างดีเขากันไปสู่ ทรงหมอดปาชาสาแล้วก็ตามคืน ผัวหักหักเมียแพงเขาก็ตีสะอื้นให้น้ำแน่ว่าจะฆ่ามันแล้วบ่จะพ่อสามปีบ่จะพ่อสามเดือนพ่อปันเกี่ยวเมืองเว พ่อปันเกี่ยวเมืองเวบ่ห่วงใหญ่จะพ่อน้อยหนีไปค่อยคล้องสู่สีบุญสู่สู่ไม่เมื่อเขาตายเขาไฟจูดซ้ำเหลือจอยทอเม็ดน้ำมีแต่บุญพลาสั่งขันไทยมันสิน้ำเหตุมีแต่ศีลทานไผทำเอาก็ได้ก็ทำให้ขับเพื่อกันการทำบุญอุโบสถสามัคคีวัดป่าแสงอรุณเฮามือนี่นำอุปมาคือจะเฮากินเขาเฮากินกะเฮาอิ่ม ป้อนไปของเขาคุณผู้บอกกินบุพเพจักตาปุญญาตานันในธรรมมันสอนสั่งฟังเอาเด้อพี่น้อง มาฟังแล้ว ให้ มันทำละนอคน เอ้ย โอ้ยนอ อย่าลืม อย่าลืมหก เดือ เหลียวเห็นหน้าเขาเอ้ยกระดาษพ่อจะว่าไปไปให้ไม่เองเจ้าผู้น้อยดอแดงเจ้าผู้น้อยดอแดงเจ้าผู้น้อยต้องเด่นสิให้ให้แต่งจักแสนสิเอาแหวนยาองเอาแหวนมาจากองให้มามาเบิ่งดูน้องเอาทองจักเส้นเอารถเก๋งรถเป็นให้แล่นรถเก๋งรถเป็นให้แล่นสนก็สนกะได้ กะได้กะได้กะได้ กะได้กะได้กะได้สิย่อให้มองพนังสันดอพนานีนวลนาลานานีนวลนากันวางในตาของอา อีพอดาว อีพอดาวสุดรอ ครับ น้ำเกี่ยวฝรั่งผมมาแต่มันมาวัดมันก็สิเบากันอยู่ Good afternoon How are you? ไม่ต่อเรื่องกันมาสักครับ ดวงดอกไม้นี่นา มาสิโอ้ก็ ดวงดอกไม้นี่นาไฟดวงมาพี่นี่เอ้ยยามลงมันเชยมันจะหอมในสวงไว้มาเดี๋ยวเด็ดเอาดวงพวงมาลาแสงเก่าหูประทันตุ่มเต้า มันแกนี่คือมันหอมจันอยู่ดีเนาะ เจ้าละเป็นเล่นแคนเจ้าละเป็นเล่นแคนพักกันนี่มันคือคำไม่สั่งมาไป เกิดกรรมกระสั่งมาไป เกิดมันป้าไปคำว่าอาสอยู่ป้าไปคำว่าอาสอยู่นี่สั่งมาเกิดรับรองสั่งมานอนรับดีไปสั่งมาเกิดรับรองสั่งมานอนรับดีสั่งมาเกิดมาเจ้าอยู่พี่ให้ตายสองเห็นสั่งก็พนานีนวลนาลานานีนวลนาอายุกัญญาก็เป็นเขารักเราเขามีกันไม่ให้หลงลืมไปให้ตายไม่ให้หลงลืมไปให้ตายไม่ให้ตาย สา สาวข้างล่างลาไปเลยนวลนองเมื่อเตียงนั่งสั่งหันลงมาประจำลองเมื่อตีลังลองแล้วไว้มาตื่นเขาเสแค่และแต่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 ให้เรา ต้องรับนี่ขาขยันลำแค่และมือกระทึงก่อนจากตอนลำเตยนี่มาเราคนตลอด มันฝรั่ง นี่ฝรั่งโขก เข้ามาเตยพามาหันหน้าเขาสกันเอาเดือนเคียงดาว เดือนเคียงดาวแสงพาวสอง ลาสงสารนายกนาแม่ดวงจันทร์ละวันเพ็ญโอดวงจันทร์แต่เห็นหัวใจกระต่ายน้อยตำโตตำต้อยกระต่ายน้อยก็คอยจันกระต่ายน้อยก็คอยจัน ไม่ให้นั่นไม่บ่นะไม่น้ำมันนางบ่หอมฝนตกลงมานางบ่แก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 งได้บ่แกงบ่แกงไม้เป็นลำเดียวแต่ห้ามคนสร้างเมนบ่ถึงเพิ่งเอิงจากมาเห็นหลังเพิ่งเอิงจากมาเห็นตาไปมาเห็นหูเห็นตามาเห็นแก้มเบิ่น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  อันนี้เซียวผม ลำบ่เป็นดอก คุณเอิ้นประกาศได้สอนมอนให้ใส่แต่บอนดอกน้ำวันนานวลนวลนา นานานี่นวลนาวาสนา วาสนาไอ้สั่นจุดจัวสนาไอ้สั่นจุดจัวเข่งปะทุข้างคืนแท้สาวผู้บ่แลบ่าวสำนาเอาเมียหมอลำสิดีบ่ เอาเมียหมอลำบ่ดีนะ เอาเมียหมอลำบ่ดีเลยมันขี้ข้าน ไอ้ลูกไส้ของมันเตยเลย อันนี้อัครพลเวฬุวัน
สาวไปให้บางหน้ามาไปเอ่ยนวลน้องพ่อจะเดียวเห็นหน้าเอาว่าคือกระดาษพ่อจะบาดดูไปไปให้แม่เจ้าผู้น้อยดอกแดง ดอแดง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 สิให้พี่แตงจักแสนสิเอาแหวนจักตุ้มเอาแหวนจักตุ้มให้ลามาเบิ่งดูน้องสิเอาทองจักสินสิเอารถเก๋งรถเป็นให้แดงรถเก๋งรถเป็นให้แดงเอาสวนบ่สวนมันก็ได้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 สิย่อให้บอมพนังสันดอกมานาได้นวลนากันนาได้นวลนาบ้านในตาของอาย ขอบคุณครับ ตกก็จนว่ามือสั่นเหรอ แม่งเป็นตาญาติพูดใหญ่ คำนึงถึงคำอีสานคำนึงถึงคำอีสานที่คนโบราณได้กล่าวไว้ทองไม่เป็นของใครเงินทองไม่เป็นของใครเอาผัดกันใช้และผัดกันชมหากมีปัญญาไปสู้ราไม่โศกตกมันมีสุดชื่นสุดสมสบายอารมณ์ตลอดไปสบายอารมณ์ตลอดไป สมบัตินั้นเป็นแก่สารสมบัตินั้นเป็นแก่สารผู้ศีลธรรมจะได้ไปถอนพัญญาเป็นดังอภรพัญญาเป็นดังอภรช่วยถอนช่วยถอนปัญหาอาจนพอช่วยถอนปัญหาอาจน สุคนเดือจงมาสร้างทางสวรรค์ให้มาของยาสนั้นเด้อพวกพี่น้องของสร้างแม่นพันกันด้วยนักในมือนี่นั่นสิหันป่วยไปทางดีแม่นสินี้ได้กันก็กี่วันสิถึงคงแม่น้ำของทั้งยังก็แห่งก้อยผู้ผาแดงยังบ่ทันลงผู้ไปลงยังตั้งโจโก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 สิโซทิมแม่นหักกันสันดอกนาได้นวลนานาได้นวลนานา นวลนางเอ้ยเลยไปหนาหาก่อนมาต่อเลยไปหนาหาก่อนมาต่อเอาละน้อซ้ำนี่ก็ลงไปเดินสีหน้านวลสีหน้านวล คนหวน งันอีดี
สิแล้ว คนอ้วนฝีใหญ่ฝีไตตะแล่ นักเลงยาแต่ลูกชายลำผิด อาสาธุพอสังเกตเนาะ
ศาลาพันปีเฉลิมพระบารมีแปดสิบพรรษารัชกาลที่เก้าค่ะ บริเวณรอบๆวัดก็เป็นจั่งซี้ค่ะ รอบสิม นี่ก็เป็นทางขึ้นทางหน้าสิมเนาะค่ะ
ใช่ อันนี้
ได้แล้วบ่คะ
จะ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาชมวัดเนาะค่ะมาเฮ็ดบุญ แล้วก็มีโรงทานมีหมอลำกลอนค่ะม่วนม่วนค่ะมื้อนี้ย่างจนอ้อม คนก็มาหลายหลายเฮ็ดบุญค่ะมื้อนี้ขอฝากบุญให้กับพี่น้องนำเด้อค่ะขอให้พี่น้องสำเร็จทุกประการได้บุญนำกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝาก พ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชม ให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ